ชาครับสวัสดีเพื่อนๆที่เคารพรักของผมทุกคนทุกท่านครับ นี่ครับผมปักชำสะระแหน่ครับวันนี้ คือถ้าเราจะปักชำให้มันเป็น 100% นะ นี่ครับเราต้องตัดใบอย่างละครึ่งนะครับแล้วเราก็ปักลงไป ให้มัน พ้นข้อนะครับ เนี่ยให้มันพ้นข้อนะ แล้วมันจะติด โอกาสติด 100% ครับ ผมซื้อมาตลาดแค่กำเดียว20 บาทแล้วผมก็มาปักชำเอา กะเพราครับผมกะเพรา นี่คือต้นกะเพรา นี่คือต้นกะเพราครับผมอันนี้หม่อนเบอร์รี่ออกลูกทุกช่อครับหม่อนเบอร์รี่ คะน้าเคลโอ้โหเห็นไหมสำเร็จแล้วครับ เห็นไหมคะน้านี่คือคะน้าเคลในตำนานนะผมเพาะจากเมล็ด อันนี้คะน้าเคลแต่พันธุ์มันนะ พันธุ์มันชื่อว่าพันธุ์ไดโนเสาร์ เคลนะครับ นี่คะน้าเคลนี่ก็คะน้าเคลนี่ก็คะน้าเคล นี่ก็คะน้าเคลครับท่าน ครับทุกๆคนครับคะน้าเคล อันนี้ก็คะน้าเคลครับนี่ เดี๋ยวก็ได้กินแล้วครับนี่ท่านใดอยากลองกินนะครับ add ไลน์มาผมจัดให้ นี่ครับเดี๋ยวได้กินแล้วเนี่ยนี่ คะน้าเคล พวกกวางตุ้ง baby กวางตุ้งแปลกๆครับนี่ กวางตุ้งแปลกๆเดี๋ยวเราดูตอนมันโตนะครับผมจะอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนี่คะน้าเคล กวางตุ้งแปลกๆครับนี่ กวางตุ้งแบบที่เขาไม่ค่อยมีขายกันนะครับกวางตุ้งแบบ กวางตุ้งอะไรก็ไม่รู้ครับ เนี่ยมีอะไรมากินใบไม่รู้ กวางตุ้งแปลกๆเวลาที่ผมเอาเศษอาหารมานะครับ ผมก็จะมาถมตรงเนี้ย พอมาถมปุ๊บเนี่ย เอาข้าวที่เรากินเหลือมาถมอย่าไปถมตรงต้นนะถมห่างจากต้น ห่างจากต้นเนี่ยแล้วรากเพราะรากมันจะออกมาจากต้นไกลมันก็จะมากิน ออกทุกช่อเลยครับเนี่ย ครั้งนี้น่าจะออกเยอะที่สุดตั้งแต่เคยทำมาครับนะครับ ครับทุกคนออกหมดเลยครับ อันนี้ <laughs> ดูเราดูมันสีเขียวอยู่เดี๋ยวรอมันสุกครับมันเนี่ยตอนนี้ก็กินได้แล้วตำแจ่วตำได้แล้วครับ นี่ครับออกทุกต้นแล้วผมคิดว่าเนี่ยออกหมดนะครับเนี่ย พริกนี่สุดยอดเลยครับ อันนี้ก็ออกด้วยครับผมอันนี้ก็ออก เดี๋ยวพอมันโตแล้วมันงามกว่านี้จะมาอัปเดตให้ทุกคนทุกท่านใหม่ครับอันนี้เป็นกะเพราครับผมตัดมาปักชำครับ มันเริ่มขึ้นแล้ว จะมารีวิว ให้ดูใหม่ครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับTum007